สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าที่ผมสั่งจาก Lazada น้องก็เพิ่งมาส่งให้เมื่อกี้นี้เองนะฮะ แพ็กเกจถูกต้องนะครับ ผมจำได้ว่าผมสั่งซื้อมีดพับไป 3 เล่ม แต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าราคามันใกล้เคียงกัน ผมก็จำราคาไม่ได้ ราคามันก็ประมาณ 300 บวกๆนะครับ แพ็กเกจถูกต้องครับ ขนส่งถูกต้องส่งเร็วครับ ผมจำไม่ได้นะว่า แต่ผมจำได้ว่าผมสั่งไป 3 เล่มอะ ไม่รู้ว่าเล่มนี้เขา เอาตัวไหนมาส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ใช้ตัวนี้ ตัดนะครับ คมครับ ต้องระวังนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวไหนมาส่งให้นะ ดูกันครับอ๋อ มีซองด้วย โอ้ยแจ๋วเลย มีของแถมอีกต่างหาก โอ้มีน้ำมันอีก โอเคครับ มีซองเหน็บเอวนะครับ แล้วก็มีดการ์ด แล้วก็สินค้าที่ผมสั่งนะครับ ก็มีน้ำมันให้ด้วย ร้านนี้ดีให้ <laughs> มีมีดการ์ดนะครับ มีซอง ของที่ได้มานะครับ ก็มี มีดพับนะครับ แล้วก็มีซองก็แถมมาให้ แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็มีมีดการ์ดมาให้ด้วย นี่นะครับ ผมไม่ได้สั่งนะครับ อันนี้เขาแถมมาให้ เท่ากับว่าซื้อมีดหนึ่งเล่ม ผมได้ซองได้การ์ดแล้วก็ได้น้ำมัน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามีดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวของแถมออกไปก่อน เป็นมีด Browning นะครับ ผมจำได้ว่าผมสั่งไว้2เล่มนะครับ ไม่รู้ว่าเล่มไหนรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ เห็นสีจำได้แล้ว ตัวนี้ FA18 ครับ Browning FA18 ยาว 23 นะครับ มีน้ำหนักเลยนะครับ ตัวนี้เป็น G10 นะครับ ประกับ G10 โอ้น้ำหนักดีครับ นี่ครับน้ำหนักดี สวยผมดูรีวิวในหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งไทยและเทศ ตัวนี้เป็น flipper นะครับ คือเปิดมีดแบบใช้ flipper แล้วก็ใช้ทำ stud นะฮะ ทำ stud ก็ตัวนี้โอ้ แข็งอะ มีดใหม่มันแข็งมาก ใช้ทำ stud ไม่ไหวแล้ว แข็งฮะ ตัวนี้ล็อกแบบ liner lock นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ รายละเอียด นี่ครับตัวนี้ นี่ฮะคือมีดไม่เดินมือเพราะว่า ตัว flipper นี่เขาจะค้ำไว้เราต้องเอามือออกจะลงได้ นี่นะครับตัวนี้ เปิดแบบ flipper โอ้เปิดแบบ flipper จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ดีเปิดแบบ flipper ดีกว่า นี่นะครับ เราไม่ต้องกลัวเลยว่ามีดจะบาดมือเราเวลาพับนะครับเพราะว่าตัวตรง flipper เนี่ยมันจะค้ำไว้ถ้าเราไม่เอานิ้วออกมันจะมาลงไม่ได้ นี่นะครับผมจะลองกางให้ดูนะครับ ดีครับกางง่าย Browning นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับเวลาพับ กดปุ๊บดันมาไงก็ไม่ลงเพราะว่า flipper มันติดนิ้วต้องนิ้วออก โอเคครับ เดี๋ยวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น G10 นะครับเป็นวัสดุสังเคราะห์ ไนลอนผสมกับพวก วัสดุสังเคราะห์นะครับมีลายกันลื่นมี grip นะฮะมี grip นี่ย้ายไม่ได้นะครับเหมาะสำหรับ ติดด้านเดียวนะครับ grip มี thumb stud 2ด้านนะ แข็ง thumb stud ไม่ไหวครับ ถ้า flipper พอได้อยู่ นะ flipper ได้อยู่ thumb stud ไม่ไหวอะแข็งโป๊กเลย มีดก็ยังใหม่อยู่นะครับ สวยไหมครับ เป็นลาย gunmetal นะครับ G10 สีดำนะฮะ นี่ฮะด้านนี้จะเห็นชัดเลยว่าเป็น liner lock นะครับ มี grip นะครับ ตัวนี้ใหญ่ เนี่ยมือผมใหญ่นะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีครับ ก็ถือว่า สินค้าตรงตามสั่งนะครับ สินค้าตรงตามสั่ง ถูกต้องสวยงามถูกใจผมมาก ของ Browning เนี่ยเป็นแบรนด์ของจีนนะครับ ราคาไม่แพง ก็ราคา 300 บวกๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ Browning เปิดแบบ thumb stud กับ flipper นะครับ แต่ thumb stud ค่อนข้างแข็งแต่ flipper ก็โอเค ดังที่ให้ดูทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับ ตัวนี้มีของแถมนะครับ มีการ์ดนะครับ มีซองเหน็บเอว ตัวนี้เหน็บเอวก็ได้ หรือว่าจะเป็นคลิปกระเป๋าก็ได้ฮะ แล้วก็น้ำมันให้อีกขวดหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวต่อจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น unbox ไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ ยังมีมีดอีก 3 เล่มนะครับ รอถ้าเข้ามาเมื่อไหร่ผมจะเข้ามารีวิวให้ดู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ